สวัสดีนะครับตลาดนัด SME นะครับเราช่วยไทยไทยช่วยกันผมนนท์ธนนท์สวัสดีครับ ว้าววันนี้นะครับเราจัดโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับปรบมือให้เขาหนึ่งที เป็นงานที่มีประโยชน์มาก เป็นงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอะไรมาถ่วงดุล ซึ่งเป็นเกียรติมากที่ผมได้มาถ่วงดุลเอาสาระตรงนั้นลงมาหน่อยเอาประโยชน์ตรงนั้นลงมาหน่อยนะครับเป็นยังไงกันบ้างยังไหวกันอยู่ไหมเอ่ย ได้ข่าวว่าตรงจุดที่นั่งอยู่นี้นั่งกันมาเป็น ชั่วโมง2 ชั่วโมงฮะ ตั้งแต่เช้าแล้ว ก็คือหลักชั่วโมงนั่นแหละกี่ชั่วโมงครับ อ่ะเริ่มเอาก้นแตะเบาะเนี่ยตอนกี่โมงเลย10 โมงมีใครให้น้อยกว่านี้ไหมฮะ เพราะ10 โมงคือเปิดแล้วแต่จริงๆก็คือ9 โมงก็คือมายืนคุยกับพี่รปภ.อยู่แล้วจนสนิทกันแล้วจนรู้ว่าเอ้าเขาคือญาติที่ห่างหายไป จากในตระกูลของเรา อะไรไม่ต้องพูดเขา นี่ก็แซวไปเรื่อย ก็คือ10 โมงมานั่งอยู่แล้วล่ะแล้วหน้างานบอกใช่ไหมว่านนท์มากี่โมง แต่เรามาก่อนเพราะ จองที่ แล้วอย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้เข้าห้องน้ำกันเลยอ่ะ จริงปะเนี่ย10 โมง นี่คือ6 ชั่วโมงแล้วป่ะ6 7อ๋อ มีคนอื่นอยากคุยด้วยไหมพอดีพี่คนนี้คุยยาวเลยนะฮะ ผมก็คุยกับพี่เขาด้วย พูดได้นะพูดได้นะยกมือได้นะเราอ่านปากไปได้เราอ่านปากไปได้นะเพราะวันนี้ดีใจมากที่ได้อยู่ในช่วงที่ ทุกคนรอคอยนะครับแล้วก็ใกล้จะหมดความอดทนกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆเล่นนะโอเคไหมไปเข้าห้องน้ำอะไรก่อนไหม ไม่เอาดีๆนะ เอาดีๆนะแบบมันเป็นอุ๊ย ความอุ๊ย ไม่เมื่อยไงเมื่อยตะคริวอุ๊ยเมื่อยตะคริวอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะค่อยๆไปนะโอเคไหมฮะ เราเริ่มอุ่นเครื่องก่อนไหมเพลงต่อไปในปกติก่อนหน้าที่จะมี New Normal เนี่ยเราจะมีก้าวชิดกัน แต่ว่า ด้วยความเป็น New Normal เราจะเปลี่ยนเป็นโยกท่อนบนเอานะครับแล้วแต่เลยคุณจะโยกซ้าย ขวา ซ้ายขวาหรือ advance หน่อยหน้า หลัง นะแล้วแต่ฮะเวทีลูกทุ่งอีสานก็ได้ได้หมดเลยวันนี้ SME เราไทยช่วยกันอยู่แล้วนะครับเราช่วยไทยใครช่วยเรานะครับ แล้วเราก็จะไปอย่างนี้หรือคุณ advance มากกว่านั้นคุณจะแบบ ได้หมดเลยแล้วแต่นะครับ whatever เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปช่วยร้องด้วยนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าหมื่นคำลาครับร้องไปด้วยกันนะมา